สวัสดีครับ วันนี้มีของมาแนะนำให้เสียตังค์กันอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่หาวแนะนำไอตัวกระเป๋า Crumpler นะครับ รุ่น 5 Million Dollar Home นะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าขนาดใหญ่นิดนึง แล้วก็ใส่ตัวไม่น่าจะว่าใหญ่นะคนน่าจะกลางๆนิดนึงนะครับ ซึ่งใส่ตัว DSLR ได้ แล้วก็ใส่เลนส์เล็กๆ สัก 2 ตัวได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าจะเอามาใส่กล้องเล็กมันก็ดูใหญ่เกินไปใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยพี่หาวก็เอา รุ่นเล็กกว่านั้นมาให้ดูนะครับ ตัวที่พี่หาวสะพายอยู่เนี่ยเป็นของบะหมี่นะบะหมี่เขาไปเกาหลีกับปักกิ่งเขาจะสะพายเนี่ยตลอดเวลาแล้วเขาก็ชอบใจมากเลย เป็นของ Crumpler นะครับ รุ่น 3 Million Dollar Home นะครับ ซึ่งจะเป็นขนาดเล็กย่อมลงมากว่าตัว 5 นะครับ พอสมควรเลยนะครับ พอสมควร มันจะมีรุ่น 4 ขั้นกลางนะครับ แต่ว่าพี่หาวไม่มีรุ่น 4พี่หาวมีรุ่น 5 แล้วก็รุ่น 3 แล้วก็มีรุ่น 7 อีกอันหนึ่งนะครับ ทีนี้ไอ้รุ่น 3 เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันใส่อะไรได้บ้าง ข้างในมันเนี่ยนะครับ มันจะมี 2 ช่องอันนี้พี่หาวให้ดู นะครับ มันจะมีข้างใน 2 ช่อง ก็คือช่องใหญ่กับช่องเล็ก แต่ว่าอันนี้ partition มันเนี่ย มันสามารถที่จะ เลื่อนได้นะครับ มันเป็น velcro ธรรมดานะครับ ฉีกออกมาได้ ดึงออกมาได้ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานนะครับ ปกติเวลาที่พี่หาวสะพายเนี่ย ช่วงเนี้ยเวลาถ้าเกิดเห็นพี่หาวเดินตามท้องถนนเนี่ย ก็จะเห็นพี่หาวสะพายกระเป๋า รุ่น 3 Million เนี่ยนะครับ ประจำนะครับแต่ว่าไม่ใช่สีนี้ของพี่หาวจะเป็นสีดำนะครับ สีดำแล้วก็ข้างในสีแดงนะครับ ซึ่งก็ดูแบบไม่ดูเอิกเกริกมาก แต่ว่าถ้าใครชอบแบบสีสันสดใสสวยๆ ก็จะเป็นสีน้ำเงินข้างนอกมีคลิปแดง แล้วก็ข้างในเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้ก็หลายคนเห็นจะชอบใบนี้นะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าสีสันมันก็แปลกดีไม่เหมือนกระเป๋ากล้องนะครับ ทีนี้พี่หาวใส่อะไรบ้างนะครับ เวลาที่เดินออกไปข้างนอก อย่างแรกพี่หาวก็จะมี พี่หาวใช้ mirrorless นะครับ ก็ตัว USM กับ เลนส์2ตัวนะครับ ก็จะใส่ 18-55 ไว้ช่องนี้จึ้งนะ แล้วก็ใส่ตัว USM เนี่ย ลงไป ชุบ อย่างนี้ แค่นี้เหลือที่ตั้งเยอะนะ แล้วก็ออกไป จากนั้นก็ สะพาย นี้ นะครับ อย่างที่เห็นเป็นไง เท่เลยนะ ไม่ดูเป็นกระเป๋ากล้องนะครับ ก็เป็นกระเป๋าทั่วๆไป ยิ่งถ้าเป็นสีดำนะครับ ยิ่งดูแบบว่าเรียบร้อยมากเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีช่องให้ใส่ของกระจุกกระจิกด้วยนะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่ ใส่ Memory Card แล้วก็ใส่ผ้าเช็ดลงเช็ดเลนอะไรไป อันนี้ติด เพลทขาตั้งมาด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลัง ฟึบ ก็มีซิปนะครับ ไว้ให้ใส่เหมือนกับพวกเอกสารเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นพวก จะใส่อะไรก็ใส่นะ พี่หาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เผื่อใครอยาก ใส่ อะไรส่วนตัวแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็ลองดูนะครับ สีนี้สวยดีนะครับ แต่ว่า พี่หาวบอกนิดนึงว่าอันนี้มันจะเหมาะสำหรับกล้องเล็กๆนะครับ อย่างพวก mirrorless พวก EOS M อะไร Sony Nex หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ work เลยนะครับ แต่ถ้าใครใช้อย่างเช่นในพวก Fuji X-E1 X Pro 1 ใหญ่ขึ้นไปนะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น 4 million dollar คือรุ่นที่ 4 นะครับ คือ 3 4 5 ตรงนั้นอาจจะอยู่ตรงกลางระหว่าง 3 กับ 5 พอดี ไอ้พวก mirrorless ที่มีขนาดใหญ่หน่อย อันนั้นโอเคนะครับ รุ่นนี้เนี่ยใส่ DSLR ได้นะครับสำหรับพวกแบบอย่างเช่น 650D อะไรเงี้ยใส่กับเลนส์แล้วก็คว่ำลงไปก็ได้ แต่ว่า อย่างที่บอกมันแน่นไปนิดนึงนะ ถ้าอยากอย่างนั้นก็คือข้ามไปรุ่น 4 หรือรุ่น 5 เลยถ้าเป็น DSLR นะครับ แต่ถ้ารุ่น 4 เนี่ยกำลังเหมาะกับไอ้พวก mirrorless ขนาดค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่ง มีพื้นที่ให้หายใจหน่อยนะ อันนี้เหมาะกับรุ่นเล็กๆ เวลาสะพายไปไหนมาไหนก็จะสะดวกไม่เป็น เป้าสายตาว่าเราเป็นช่างภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันดู friendly มาก โอเค ลองไปหาดูตามร้านนะครับ รุ่นนี้พี่หาวไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณสักประมาณราวๆ 2,000 นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ อาจจะถูกกว่า 2,000 นะ รู้สึกจะถูกกว่า 2,000 แต่ว่าก็ถือว่าเป็นกระเป๋ากล้องที่คุ้มราคานะครับ เพราะว่าวัสดุอะไรพวกนี้ ดีมาก ตัดเย็บเนียบเลย แล้วก็ไม่บาดคอ แล้วก็ไม่กินไอตัวเสื้อเหมือน บางสายบางแบบมันจะกินตัวเสื้อแล้วเป็นขุยๆนะครับ แต่อันนี้ไม่ละ อันนี้โอเค ใช้งานได้ อย่างปลอดภัย โอเคครับ วันนี้ก็มาแนะนำกระเป๋า Crumpler นะครับ รุ่น 3 Million Dollar Home ช่วงนี้แนะนำสินค้าเยอะหน่อยนะครับ ก็ส่งมากันเยอะเลย พี่หาวก็สนุกไปด้วย เพราะว่าได้ลองอะไรเยอะแยะมากมายใหม่ๆ ได้เห็นอะไรที่แบบว่าเราแก่แล้วเราไม่เคย ได้ลองใช้อย่างนี้ตอนหนุ่มๆนะ มาได้ใช้ตอนแก่ก็ดีใจครับ ก็เลยเอามาบอกอันไหนดีก็จะ มาช่วยแนะนำให้ โอเคครับ สวัสดี